สวัสดีค่ะครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตค่ะวันนี้ครูธัญจะมาสอนเทคนิคการยกหนังตาที่ตกขึ้นนะคะเริ่มจากการกดจุดบริเวณหัวตาค่ะ แล้วไล่มานะคะจะเป็นโครงกระดูกนะคะจะเป็นแบบโครงกระดูกเบ้าตานะคะไล่มาเรื่อยๆเลยหลังจากนั้นนะคะคุณก็รีดค่ะ รีดไขมัน รีดไปเลยนะคะไปถึงลายผม ใช้นิ้วดันจากหัวคิ้วค่ะดันขึ้นไป ไปถึงบริเวณหางตาเลยนะคะท่านี้จะช่วย ลดริ้วรอยรอยตีนกาของคุณได้ด้วยนะคะบริเวณตรงนี้ดึงมาเรื่อยๆเลยค่ะ เวลาคุณทำนะคะคุณจะต้องมีครีมบำรุงผิวนะคะให้มีความหล่อลื่นอย่าทำในขณะที่หน้าแห้งเพราะไม่งั้นจะเกิดรอยถลอกได้นะคะนะดึงไปเรื่อยๆดึงไปอย่างนี้ค่ะเหมือนที่ครูดึงนะคะจะช่วยให้หนังตาที่ตกยกขึ้นได้และทำให้ตาเราโตขึ้นได้ด้วยนะท่านี้ ไม่ต้องไปกังวลว่าถ้าดึงแบบนี้ปุ๊บมันจะเกิดริ้วรอยที่หน้าผากไหมคะเพราะหลังจากที่คุณทำเสร็จคุณใช้มือสันมือคุณตรงนี้ค่ะดันขึ้นไปเบาๆนะคะบริเวณที่หน้าผาก นะคะ ให้ทาครีมบริเวณหน้าผากด้วยนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะก็จบขั้นตอนแล้วอย่าลืมนะคะคุณสามารถทำขั้นตอนแบบนี้ได้ทุกครั้งที่คุณทาครีมบำรุงผิววันนี้ครูธัญไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ